เพื่อเริ่มบทเรียนคุณรู้ไหมว่า คนญี่ปุ่นชอบดื่มอะไรคู่กับอาหารมากที่สุด เบียร์นั่นเอง พวกเขาชอบที่จะดื่มเบียร์ในตอนเย็นพร้อมกับเอดามะแม ยากิโทริ ยากิโทริก็เรียบง่ายมาก ก็แค่เสียบไม้ เดิมทีทำจากเนื้อไก่เท่านั้น แต่ปัจจุบันก็ทำจากเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู หรือแม้แต่ผัก เนื้อชิ้นหนึ่งเคลือบด้วยซอสแล้วก็ย่างบนเตาบาร์บีคิว อร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะกับเบียร์ เอ คุณรู้ไหม อาหารที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งในญี่ปุ่นที่ทุกคนรู้จักคืออะไร รู้ไหม ใช่แล้ว ซูชิ ซูชิทำง่ายมากๆเลย คือการนำข้าวมาผสมน้ำส้มสายชูเล็กน้อย และประกบด้วยปลาต่างๆ หรือท็อปปิ้งอื่นๆ สามสิ่งที่ต้องรู้เมื่อทานซูชิ หนึ่ง อย่าละลายวาซาบิในซอสถั่วเหลืองของคุณ แต่เพียงแค่ใส่วาซาบิเล็กน้อยบนเนื้อปลา ถ้าคุณใช้ซีอิ๊ว ให้จุ่มส่วนของเนื้อปลาในซอส เพราะถ้าคุณจุ่มข้าวอาจทำให้ซูชิของคุณเสียหายได้ สาม อย่ากินขิงดองพร้อมกับซูชิของคุณ ตอนนี้คุณก็รู้วิธีกินซูชิแล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าซูชิมีหลายประเภทนะ เรามาดูซูชิที่เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายกันดีกว่า นิกิริ นิกิริเป็นซูชิง่ายๆที่มีแค่ข้าวกับปลาทุกคนก็รู้ อาบุริ เหมือนกับนิกิริ แต่ปลาถูกเผาด้วยไฟ สองถึงสาม วินาทีเพื่อเพิ่มรสชาติ ซาชิมิ เหมือนกับนิกิริ แต่ว่าไม่มีข้าว จะมีแค่เนื้อปลาเท่านั้น เสิร์ฟพร้อมใบชิโซะ เตมากิ มีปลาและข้าว บางครั้งก็มีผักเช่นแตงกวา ม้วนเป็นกรวยสาหร่าย อีกอย่างหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าสาหร่ายในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร โนริ นิโร โนริ โนริ ต่อดีกว่า มากิ มีปลา ข้าว และผักห่อสาหร่าย อย่างไรก็ตาม มีมากิ สองประเภทที่ทำในญี่ปุ่น ด้วยส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่น และอเมริกันมากิ ทำโดยชาวญี่ปุ่นที่เกิดในอเมริกา แคลิฟอร์เนียโรลเป็นตัวอย่างที่ดีของอเมริกันมากิ หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น ก็ลองตรวจสอบราคาของอะโวคาโดในประเทศญี่ปุ่น และในอเมริกาจะเห็นว่าราคามันแตกต่างกันมาก ญี่ปุ่นไม่ใช่ผู้ผลิตอะโวคาโดรายใหญ่ จึงทำให้ราคาสูงมากๆนั่นเอง